เอามันบ่ได้อัน นั่นหยาเนาะ มันบ่แม่นหยา
สวัสดีครับผมเอาสาวชัน สาวชันวีพี่มาเลย เอาน้ำมด
จ้า
คุณน้าอด
มาบ้านสองมื้อ
น้าอดกับน้ำมดอยู่ฟาร์มหอยเกาหลีเนาะ
อืม
นี่แหละ อยู่ฟาร์มหอยเกาหลีพี่น้องเอ้ย แต่เป็นลานสาวซานสาวซาน อันนี้ดินานโอดอยู่นี่เนาะ
อันนี้นะโอ้ยเห็ดอ้อย
จ้า
นานโอดอยู่สองสองไห้นะครับจักไร่ก็เก้าไร่
แปดไปเทิงจ้ะ
ถ้ารวมนี่เก้าไร่พี่น้องเด้อ วันนี้พาไปไหนกันเนาะสาวซาน กันหมดพากันไหนกันนี่ใส่ชุดแบบนี้ ฮะ
มาพักกระเดา
เข้ามาจะไปเอวห้างไม่โค้กับแม่นหรอพี่น้องเด้อ ไปหา
เบิ่งชุดซะก่อน
ไปหาพักกระเดาหาของปลากินครับ นี่นะ พ่อนะโอดอยู่นี่ มูลของพ่อแม่นบ่
แม่นจ้ะ
พุ่นมูลของของพ่อสาวอีสานก็อยู่พูน ที่มาถ่ายคลิปวันนั้นสาวอีสานเนาะ
อืม
นี่ล่ะ น้ำท่วมยังวะ
ของซิเรนมันแม่นเน่าหมดตีโนด
เอาน้ำแล้วเกินบ่ออก
อันนี้เราเฮ็ดร่องไว้ได้ปะ มันเป็นร่องน้ำด้วยเนี่ย
ว่าจะไปหาเก็บผักอย่างก็
กระเดา
กระเดาพี่น้องเอ้ยน้ำมดว่า ต้นนี่แซ่บกว่าท่านพี่น้อง
มันมันสิ
มันข้ามมาบ่ได้ครับพี่น้องรถซาเล้งไปจอดอยู่พูนพอดีเพิ่นสูบน้ำใส่อ้อยเพิ่นพี่น้อง
มันมันนะจ้ะ
ทีแรกว่าจะขี่ทางนี้มาฮอดพี่เด้
ชิงทาง เออทางมาถึงพี่เพิ่นนี้พี่น้อง
ก็เราบอกให้มาทางนี้ก็บ่มานั่น
ไหนมันข้ามมาได้ได้ลำเป็นห้อง
อ่ะมันข้ามบ่ได้ก็ย่างมานี่ใกล้ก็ได้
คุณได้พอเซ็งอ่ะ
อันนี้เอาเสียงอ่ะ
แม่นบ่
แม่น
เจ้ามือสลาไหม
<laughs> ยกมาตายเอา
พอเซ็ง
หน้าว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาไปหาพวกเรา
ถ้าเป็นสมัยเด็กหน่อยตะกี้มาหากบหาเขียดนี่
พอมาหอยแล้วนะเนี่ยพอมาหอยด้วย
บอ ถ้าเป็นบ้านเราเหนือมาหาเขียดตามรู้นี่ว่ารู้ปูอ่ะ
มันรู้ยังไงหมดไฟเลย
สาวสัน
บ่ขวมาหอยถ้ายามหน้าเลี้ยงอย่างซี่นะ
ต้องไปหาไหน
ขวมาหอยกับขวปูอยู่ในเคิบขี้ดินอย่างซี่แล้ว
อ๋อ
เอาเสียมไผเสียมมันกับคู่ฉันด้วย เออ ทุ่มเทขึ้นอย่างด้วยตะเกีย
หาเครียดอ่ะ
อืม ตะกี้กับมาขุดเหี่ยวอยู่เนี่ยนี่ละนะตามมุในเหี่ยวหลายครับเนี่ย เออเนี่ยตามมุนี่แล้วเนี่ย
อันนี้ก็บ่าวเหนือนะเด้อมาพ่นยาคุ้มอ้อยคุ้ม หญ้า
ยังตายอยู่ดอกจะเข้ามาตาย
ตอนสุดท้ายเข้าออกเต็มนาครับพี่น้องดูนะ มันคุ้มแต่หญ้าแต่บอกคนต้องคุ้มเข้าอะเนาะ อันนี้น้ำมดกันโอดเฮ็ดนาเฮ็ดอ้อยปีแรกครับพี่น้องเด้อ อ๋อเฮ็ดร่องน้ำพร้อมบ่
จ้า
โอ้ได้การเนาะนี่เฮ้ย
เออหญ้าไหลเข้าไหล
เรามีเรามีแต่เขาเลย
เข้าอีหลีนะเราเข้าโลดนะเอาแล้วของของพ่อแดงเราก็ไหลแล้ว
อืม
แล้วเอาใหญ่เมี่ยงวะขีดไหม
ผู้ใดเอิ้นใส่
เออใช่ใช่ ก็บีบแกใส่ อันนี้เราก็เฮ็ดสีได้คือกันสงสัยพ่อมาเอานี่ละมั้งฉันผักสะเดาที่เราเอาใส่ถุงไปให้นี่ไอ้
ที่ว่ากินแซ่บๆที่มันกินแซ่บๆนะ
มันมัน มันบ่โคม ใส่เป็นหน่วย
โอ้ ยอดพักนี่ไหม มันนั่นหมดเก็บเก็บดีดีหมู หมดเก็บปากทางสวนอ้อยนะ ได้บักหลายมันเนาะ ต้นบะไซ มะละขี้นก
พอค้านี่จนว่าโหลนเผิดเนาะ
อ๋อนี่ค่ะเพิ่นเที่ยวทางไหนนะอยู่ฟังพี่
ก็ขอบคุณเด้ ก็นี่เด้ ก็ทางบ้าน
ก็นั่นละมาจากทางไหน ทางม่อนหนองบัวพุ่นดิ
ก็มาจากทางบ้านเพิ่นเออทางบ้านเพิ่นว่านี่มันน้ำบ้านเฮาอึง
อ๋อน้ำบ้านเท่ากับมีเด้น้ำพ่อพ่อถนอมเขาเมืองไหนอด
หัว
นายสุนน่ะ
เออเขาวันยม
แล้วน้าพ่อนิดเด้มอง
ถอดรองเท้าแม่โดด
ก็นั่นนะน้องพี่นี่เลย
ก็มาให้เบาเหนือขึ้นเบาเหนือขึ้นไม่ได้กูย่านความสูง
อืม
เอามีดบางคมดีแท้
โอ้
นี่ก็
มีดคือคมดีแท้ว่ะท่าน วางมือได้นะหมด มีดเข้าโรงพยาบาลคนหนึ่งเหรอเด้
พอพอพี่ไอ้อุดได้นอนโรงพยาบาลพอดีนั่น
เนี่ย
เออ
เออ เหยียบไปตัดนี่มันนะโอ้พี่น้องเอ้ยต้นนี้ละต้นกระเดาที่
เกิดอ่อนเก่า
พ่อสาวสารเก็บไว้แล้วบ่าวเหนือว่าอร่อยอ่ะนะเนี่ย
หมดไหม เกิดอ่อนกับมันเพื่อน
เนี่ยแม่นบ่
งั้น
เออสาวสารมาถึงทันได้ยังพี่น้องเอ้ย ว่ากินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแต่ว่าทันได้เริ่มงานแล้วละ ตายซะละ
มันได้กินก้อยป่ะเฮา
ก็อย่าง
ก้อย
ก้อยเนื้อ
ฮะ
มื่อนี้วันพระ
ชื่อหัวมาหลับ
โอ้วันพระ
มีบ่มื้อเนี่ย
นี่
เพิ่นคาไว้ล่วงหน้าจี
อืมพี่น้องเอ้ยพอรู้
โอ้ไม่ขาดหรอก
บ้านเป็นแจ้งเขาก็ขาดตก
นั่งจากบาทก่อนฉันเอา
ยอดอ่อนก็เก็บไว้ให้เลยนะ
เออสิเก็บไว้ให้ดอกจ้า
โอ้
ยังอีนาในเช้าคณะที่ไปใส่ซีอ้อวะ
เอ้ยสิได้กลับมาเบิ่งอันหมอลำบ้านอันอามีบ่เนาะ
หมอลำยัง
เมื่อได้ด้วยนะ
เอามาลำบุญเด้
โอ้ มาเดือนใดวะเขาว่า เขาสิเฮ็ดบุญ
เราคือ อ่ะเราคือมีเงิน
ผู้ใดเว้าอยู่มื้อนั้นป้าวอว่า อันหยังก็
เราคือมีเงินจ้างหมอลำ
เพิ่นเอาอาจก็เป็นหมอลำคณะน้อยๆดนตรีน้อยๆนี่ล่ะ
อ๋อ
มันเป็นแสงสีเสียงให้กับ
เออ
บารมีเพิ่น
เป็นเสียงสีเสียงเพิ่นซื่อๆล่ะบ่แม่นหมอลำคณะสามแสนสี่แสน
โยด โยด ซี่ของคุณซี่ไปปลูกบ้านเขาได้อยู่แม่นบ่
ฮะ
เนี่ย
ได้แล้ว
ผมว่าได้อยู่อ่ะ
ถ้าว่า
ฮะ
ได้อยู่ผู้ยี่แดงก็ว่าได้อยู่ เรื่องว่าจะไปปลูกกับซุ้มไปใกล้กับต้นมันขม
ขุดไปไหมไอ้ มันก็กินกันคือเก่า
อ๋อมันจะกลายพันธุ์
เนี่ย
แม่นไอ้เอาไปไหม
ต้นนี้คนกินดีดีพี่น้องเบิ่งกับลูกครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดเพิ่นอย่างแน่นอนหมดเนาะ
เมียนจ้ะ
เพิ่นมากินกันอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาหนูกินหนูกินปีแรกหนูบ่เคยกินกระเดาหนูก็กินได้เนาะ
น้อยป้ากินบ่ได้จิ
เออแม่นนี่ป้าถ้ากระเดานี่หนูบ่ค่อยกินเลยจ้ะเพราะ
อันนี้จะกินได้กันแล้วกันแล้วเนี่ย
ได้ พอมากินต้นนี้แล้วเอา
แม่นบ่ คันขมขึ้นรถน่ะกินข้าวบ่แซ่บรสดิ มีเงินก็อยู่นี่ล่ะมันบ่มีเงิน
กูเลยอีหลานกว่าก็น้ำอยู่
พวกพี่น้องเอ
เดี๋ยวผม้
ย ของฟรีก็เป็นที่เราไม่เอาหลายๆอย่างที่ละ ถ้าเป็นของซื้อนี่เอาสักหน่อยเดียวเด้นี่ สักกำพอละจ้ากำนี่ก็พอละจ้าไปแล้วแม่นบ่
ที่เพิ่นว่านะอย่างก็
ฮะ
ถ้าขอเอาน้อยเดียวถ้ารักเอาหลายๆ
อืม คอมเดียวนักรักเดียวน้อยมันบอกเนี่ย รักให้มันคุ้มๆปาด
แม่น อีหลีเด้ล่ะ
คุณน่ะพี่น้องเอ้ยใบอ่อนนี่ก็แซ่บมันนะโนดเนาะ
ใบอ่อนผมมักใบอ่อน
มันนี่ก่อยกันนะวะ
เผาดิ
ก่อยแซ่บ
โอ้เดี๋ยว ลวกกันแล้ว
เข้ากันได้อีเนี่ย
มันออกมากเขาก็จะเอาเนาะ
เอาไปกรุงเทพพร้อมตัวเนี่ย
เนี่ย
โหเก่าไปเลยล่ะ
กลับไปมืออื่นแม่นบ่
เนี่ยครับ
จ้า
โนดจะกลับไปเมื่อพรุ่งนี้
คือโดนไม่ได้ว่ามีเงินจากบาท
<laughs>
เอามาใส่นี่เจ้าก็ไม่ได้
ใส่นี่ป้าป้าก็บ่โอนให้มันแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งถุงกับอีกหนึ่งคู่แม่นบ่ทั้งหมด
จ้า
นี่ดอกยอดมัน ยอดนี่ก็แซ่บเด้อ
อันต้นพุ่นเนี่ยพอ
แต่สาวอีสานบ่กินเด้
บ่กิน
สาวอีสานบ่กิน
เคยลองแล้วถ้าถ้ามันขมเลยกินต้องเที่ยนึงกินข้าวบ่แซ่บเลยบัดนี้
เมื่อนี้ลองกินเด้อ
ไป
อืม
เดี๋ยวจะได้อะไรอีกแม่เฒ่าบอกให้ไปเอาดอกบัวพี่น้องเอ้ย
สายบัว
เออ
อยู่ใส่
แม่สาวอีสานบอกให้ไปเอาสายบัวมาแกงเลยพี่น้องเอ้ยอย่าไป
อยู่ใส่ป้า
นะ
ลักได้พาไปลักดอก ไปลักเอาของเพื่อนด้วยนะพี่น้องเลย
ไอ้
ฮะ
ไอ้อะ
ฮะ
เสียหลงสร้างอยู่เจ้าของเพิ่นมาเฮ็ดจังได
ก็ขอเด้อมันสิเหรอ มาเหมือนผู้ใดมันสิเหรอ
มันไม่สั้นบ่มาขอเอาขอมาขอครับอีก
ห่อยหมดพี่น้องเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กินกับเมี่ยงกับคักเด้เนี่ย
นี่อย่างก็จอจัน
ตัวแฮะ
ทั่วแฮเนี่ย กินกับปลาร้าสับคักเป็นอย่างนี้เนี่ยกินกับพริกเมี่ยงอ่ะ
ถั่วเขียวมันดิ
ทั่วแฮ
เอา
จะมาทั่วเขียวจังไหนทั่วแฮไหม
อ๋อ เอาไปลวก
บ้ากินดิ
บ่กินดิ
กินดิบ
คุยกับเมียงกันนะ จิ้มเมียงกันนะ
โอ้ย ภาคเหนือบ่มีติ
บ่
จบข่าว
ภาคกลางเพิ่นก็กินอยู่ตลาดก็มี
เนี่ย
งั้น
ภาษากลางก็หนุกถั่วแห่นั่นดิ
จักเด้อบาดนี้
บ่รู้กันแต่ว่า
ตัวแฮะ
แต่ในแต่ในตลาดมีขาย
เขากินกัน
บ่แม่นดอกภาษาภาภาคกลางที่
มาเอาแบบมือมาสาวจานเบิ้งทีเนาะสาวจานเบิ้งชัดๆดู
ภาคกลางที่บ่เอิ้นถั่วแฮเนี่ยบ่ใช่แล้ว
สาวจานเบิ้งชัดๆดู มันก็เหมือนถั่วเขียวดูพี่น้องเลย
เม็ดก็ใหญ่คือกัน
อ๋อ
แต่รสชาติบ่คือกันอันนี้มันสิออกฝาดแหน่จักหน่อย
ออกฟาด
อืม
กินดิบนี่ได้บ่
ได้จัดไป
ได้
มันฟาด
กินไม่ได้แกะกินเม็ดไหนเดี๋ยวโนด
กินเปลือกพร้อม
ย่ำกินเบิดเลย
ฮะ
ย่ำกินเบิดเลย เขาล้าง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 แล้วเขาก็มา จิ้มเมี่ยงเนาะ
กับปลาร้าสับ ปลาร้าสับเอาพริกเมี่ยงเอา กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บดีเนี่ยกับพริกเมี่ยงนะมา
เอามันคือเปลี่ยนสิ
นานนาน
คันไหนแก่ก็เขาก็แก่กินในมัน
คุณพูดบ่เคยกินที่เนี่ย
เคย เคยหู้เคยเห็นอยู่
คันเขากินสดน่ะมันบ่มีอหย่างดอก
เป็นฟาดฟาด
มันต้องกินจิ้มกับ
แม่น
สิ่งที่มันเอาใส่กัน
เป็นฟาดฟาดมันออกมันมันได้กินถั่วหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ ถั่วแห่
ว้าคือดีอะ
แม่นบ่
แม่น
กินดีที่บ้า
ถั่วแห่พี่น้องเอ้ยวันนี้ได้สองอย่างเลยเด้อเดี๋ยวรอเบิ่งจางที่สามมัน ไปลักอ้อยบ่เฮา
อ้อยอยู่ไส
อ้อยลักอ้อยไปเฮ็ดน้ำหวานบ่
อ้อยหันก็ปลูกสิขุดเอาสิ
เอาได้แล้วพี่น้องเอ้ยสาวจานมาเบิ่งเนาะ
นี่ดี
อย่าบอกเป็นหลักฐานยัดบัดมือเจ้าของพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มาเอานี่ครับขอเพิ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย
พอแล้วเจ้าเจ้าของ
แต่เจ้าของเพิ่นไปอยู่ มาบัวในสระ พอดีแม่สาวอีสานชอบกินเขาเอาไปใส่อย่างก็สาวอีสาน
แกงไส้ปลาทู
แกงแกงใส่ปลาทูเป็นบ่เหรอแกงส้มเป็นบ่
แมน
แม่นแม่น
แกงส้ม
เอ๊ะทั้งบ้านบ่าวเหนือ พูดไงบ่เคยกินเลยเหรอไป
กินตำบักหุ่ง
บ้านไอ้บ่ บ้านไอ้บ่ปลูกเนาะอันเนี้ย
ลอกกินกับตำบักหุ่ง
อืม
เนี่ย
นะ
ผสมไข่หอยเชอรี่
เออ ได้บักหลายได้พี่น้องด้วยเนี่ยแต่เอาไปพอกินก็แม่นว่าไปหมดดอกพี่
เนี่ยพวก
น้ำมันตื้นมันก็เลยสั่นคันน้ำมันลึกเป็น
นึง
แมนมันสิยาว
ยาวอันเนี่ย
อ๋อมันจะขึ้นมาตามน้ำ
แมน
แม่น
อืม
แม่นจ้ะ
คันนี้ต้องห้วยไงน้ำสี่เมตรกับสี่เมตรพุ่นเหรอเนี่ย
แมน
เนี่ย
แม่น
แมน
โอ้
ตามน้ำ
ในบ้านหมูมีนะพี่น้องเด้อบ่าวเหนือก็ไม่กินเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เรียกว่าไงสายบัวกะ
บัวแดง
สายบัว
สายบัวแดง
อืมบัวแดง
นี่แหละครับเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ้านๆเดี๋ยวนี้มันเป็นนะเนี่ยพี่น้องเด้อเนี่ยนะนี่แต่ก่อนก็ไปเกาหลีไปอยู่นี่ก็ฟาร์ม
ปลาหมอเชอรี่
ฟาร์มหอยนี่ที่พี่เขียนถามนะมันก็เขียนว่า หอยบ้านเราก็มีเป็นหอยสายพันธุ์ของสหรัฐอย่างบุรุ
อืม
แต่รีวิวฟาร์มหอยไม่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ย่ำทำมีเงินได้เปิดฟาร์มเลยพี่น้องถ้าถูกลงไปหนึ่งจะเปิดฟาร์มหอยอยู่แม่นบ่
<laughs> เฮ็ดอ้อย
เฮ็ดอ้อยก่อน
ทำอ้อยครับบุญบรรยากาศดูเถียงหน้านิดหน่อยเลยพี่น้องไปช่วยกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ไอ้สองสาวเบอร์เหนือสาวอีสานน้ำด้วยพี่น้องเด้อ ฝากไว้ด้วยอ๋อ
ร่ำรวยร่ำรวยนะจ้าทุกๆคน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ